วันสุดท้ายของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นเฟเดอรัลนครวลาดิวอสต็อกสหพันธรัฐรัสเซียเป็นการหารือช่วงที่ 2 ภายใต้หัวข้อความมั่นคงทางอาหารซึ่งเป็นประเด็นหลักของการประชุมครั้งนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมสหพันธรัฐรัสเซียที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพื่อส่งเสริมการค้าที่เปิดกว้างและเป็นธรรมแก่ทุกคนโดยต้องไม่มีอุปสรรคที่ไม่เป็นธรรมทางภาษีซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพได้ในราคาที่เป็นธรรมโดยการแบ่งปัน ข้อมูลในด้านการผลิตการ
Я хочу от
บริโภคแหล่งเก็บสำรองอาหารที่เชื่อถือได้และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อช่วยลดผลกระทบ
имени всех коллег мы продолжаем свою работу.
จากความไม่แน่นอน
Это один из наиболее острых вызовов современности.
ในด้านราคาอาหาร เพราะประเทศไทยแม้จะอยู่ในฐานะผู้ผลิตและผู้ส่งออกอาหารที่สำคัญของโลกแต่ก็ยังมีความท้าทายจากปัญหาความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเอเปกจึงควรผลักดันให้เกิดการร่วมมือในการค้นคว้าและการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตอาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งต่อความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับทุกประเทศ ซึ่งประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างมากกับบทบาทการเป็นแหล่งผลิตอาหารของโลกรวมทั้งบทบาทที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของอาหารโลกและพร้อมที่จะช่วยเหลือเขตเศรษฐกิจต่างๆที่ประสบภัยพิบัติทั้งในเอเชียแปซิฟิกและภูมิภาคอื่นๆจากนั้นนายกรัฐมนตรีและผู้นำจากเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ร่วมกันถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกก่อนจะเข้าร่วมรับประทานอาหารกลางวันแบบ Working Lunch ซึ่งนายกรัฐมนตรียังได้ใช้โอกาสนี้กล่าวสนับสนุนการทำงานของเอเปกในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองของเศรษฐกิจโลกว่าควรเพิ่มอัตราการบริโภคและการลงทุนภายในประเทศเพื่อกระตุ้นการจ้างงานและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งในส่วนของไทยคาดว่าเศรษฐกิจในปีนี้จะสามารถเติบโตได้ร้อยละ 5.5 ถึง 6.5 ขณะเดียวกันได้ทุ่มงบประมาณกว่า 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนาการวางระบบบริหารจัดการน้ำและการสร้างอนาคตประเทศที่จะช่วยป้องกันอุทกภัยได้อย่างยั่งยืนและสามารถรับมือกับภัยพิบัติต่างๆได้ นอกจากนี้จะเร่งดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นหุ้นส่วนกับทุกประเทศซึ่งจะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันโดยทุกฝ่ายควรก้าวข้ามขอบเขตภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและร่วมผลักดันการเจริญเติบโตและการพัฒนาเพื่อให้ภูมิภาคสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกช่วยเหลือประเทศด้อยพัฒนาและประเทศกำลังพัฒนาด้วย สำหรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งต่อไปครั้งที่ 21 จะมีขึ้นที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียและในปี 2022 นายกรัฐมนตรีของไทยได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยอีกด้วย อย่างไรก็ตามก่อนการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกช่วงที่ 2 จะเริ่มขึ้น นายกรัฐมนตรีปาปัวนิวกินีได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในสาขาเกษตรกรรม สาธารณสุข ความมั่นคงด้านอาหารและการประมง ยินดีให้ความร่วมมือในการออกแบบหลักสูตรที่เหมาะสมกับความต้องการของปาปัวนิวกินีในด้านดังกล่าว รวมทั้งการพัฒนาพลังงานที่ปาปัวนิวกินีมีแหล่งพลังงานธรรมชาติที่ไทยจะช่วยพัฒนาได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน